คุณจะรู้ได้อย่างไรคะว่าคุณเจอคนที่ใช่แล้วหรือยัง จริงๆต้องถามก่อนนะคะว่าคำว่าใช่ของคุณมีความหมายว่าอย่างไรคำว่าใช่ในชีวิตคู่ของแพทก็อาจจะมีความหมายไม่เหมือนกับของคุณนะคะ ของคุณอาจจะหมายถึงคนที่ จุดๆๆของแพทคนที่ใช่คือคนที่ทำให้เรารู้สึกมั่นคงในด้านจิตใจนะคะ ดูแลเราทั้งกายทั้งใจจนถึงจิตวิญญาณ ซึ่งในความหมายของแต่ละจิตและใจและจิตวิญญาณของแพทก็มีอีกความหมายที่แตกต่างไป เวลาถามใจตัวเองว่าฉันเจอคนที่ใช่แล้วหรือยัง ก็ให้มานั่งนึกนะคะ นั่ง list ในกระดาษดูเลยนะคะว่าคำว่าใช่ของฉันแปลว่าอะไร เพราะในเวลาที่ผ่านไป เราจะถูกกลืนไปกับความเชื่อของสังคม เราจะถูกกลืนไปกับความคิดของคนอื่นว่า เฮ้ยเธอ ฉันว่าคนนี้ใช่แล้วแหละ แต่จริงๆ มาดูใน list กระดาษเนี่ย ฉันไม่ได้จดไว้นี่ว่าคำว่าใช่คือตรงนี้นะคะใช่ก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่าความหมายของคำว่าใช่ของเราคืออะไร นะคะ พอเราค้นหาคำว่าใช่ของเราได้แล้ว เราก็มาดูค่ะ ว่าคนคนนี้ เขาแมทช์กับสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า โดยรวมแล้วแล้วกันนะคะ เวลาเราอยากได้คู่ชีวิตเนี่ย อันนี้ สมมติว่าเจอคำว่าใช่แล้วนะคะ โดย standard โดยทั่วไปแล้วอ่ะ มันก็จะมีบรรทัดฐานอยู่ค่ะว่า แล้วคู่ชีวิตที่ใช่เนี่ย มันจะต้องเป็นประมาณไหนคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอให้มีสักสามข้อนี้นะคะ ลองเช็คดูค่ะ ข้อแรก เขาจะต้องเป็นคนที่ดูแลจิตใจเราได้นะคะ เพราะจริงๆแล้วร่างกายเราเติบโต แขนขาเราโตขึ้น เราสูงขึ้น จิตใจเราก็อยากที่จะโตขึ้น ร่างกายที่แข็งแรง ไม่สามารถที่จะเติบโตหรือแข็งแรงได้ ถ้าจิตใจไม่แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ที่เราเลือกแล้ว เขาจะต้องเป็นคนที่ดูแลจิตใจเราได้ ไม่เป็นคนที่ abuse นะคะ ในด้าน ใน ในด้านจิตใจของเรา ดูแลใจเราสามารถพูดคุยสื่อสารกับเราได้ ทำให้เราเกิดความสบายใจนะคะ ข้อสอง ต้องไม่ทำร้ายร่างกายเรา การที่เขาแตะเนื้อต้องตัวเรา ไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ขอให้ เราออกมาทันทีนะคะ เพราะอย่างที่ข้อหนึ่งนะคะ นอกจากเขาจะต้องดูแลจิตใจเราแล้ว ในด้านร่างกายเราเขาก็แตะเนื้อต้องตัวเราไม่ได้นะคะ เพราะร่างกายเราไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แต่ถ้ามันถูกกระทบ ด้วยความรุนแรง มันก็สื่อว่าคนคนนี้เขาไม่ได้ดูแลเรานะคะ มันมันสำคัญมากๆ ข้อสามให้ความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงในด้านของ การเงินนะคะ จริงอยู่เราก็ต้องสามารถดูแลตัวเองได้ แต่ในชีวิตคู่นะคะ ต่อไปเนี่ยผู้ชายในกรณีของเรามีคู่ที่เป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ต้องมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้เขาจะอยู่ให้ความมั่นคงกับเราไปได้ ถึงจะกัดก้อนเกลือกินกัน ก็ต้องมั่นใจว่าคนนี้เขาจะไม่ทิ้งเรานะคะ ลองไปเช็คดูนะคะ ข้อแรก ต้องดูแลจิตใจเรา นะคะ ข้อสองต้องดูแลร่างกายเราไม่ให้บอบช้ำ ก็คือในความสัมพันธ์หนึ่งกับสองนี้ต้องไม่ abusive นะคะ ข้อสามต้องให้ความมั่นคงทางด้านการเงินและสภาวะแวดล้อมกับเราด้วย